มื้อนี้พามาเบิ่งสวนบักโมครับ กำลังเก็บบักโมอยู่ โมอยู่บ้านป่าไม้ครับผม สวนบักโม เฮ็ดบ่หลายครับ ประมาณ 2 ไร่ครับ ไร่กว่านี่แหละ หน่วยก็สิประมาณนี้ครับ ยามฝนเฮ็ดยากครับบักโม บ่คือยามแล้ง ฝนตกมาครับ ใบสูดเบิดเลย หน่วยก็ 3 โล 4 โล 5 โล เก็บกองไว้ เฮ็ดบ่หลายครับ กำลังเก็บ ทางใต้บ่ทันเก็บอยู่ครับ แต่ละคู่ก็ประมาณนี้ หน่วยก็สิประมาณนี้ครับ มื้อนี้ก็น่าจะประมาณ 2 ตัน บักโมก็ไร่กว่าๆ เกือบ 2 ไร่นี่ครับ ธนาคารเก็บเห็ดปวกปะเนี่ย เอ้า จักสิเก็บบักโม จักสิหาเห็ดปวก ใบสูดเบิดครับ ฝนมา ช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างครับ บ่จักกรีดยาง บ่จักเบิ่งบักโมนำแหน่ บ่มีเวลาว่างครับ ถ้าว่างเดี๋ยวจะลงเล่นๆ ไปครับ เผื่อมีคนเบิ่ง ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ